อันดับแรกถอดน็อตตัวนี้ออกครับ ถอดน็อตออกแล้ว ใช้มือนี้กดสปริงลงไป แล้วก็หมุนไปทางซ้ายหน่อย มันจะมีล็อกของมันพอดีตรงนี้ แล้วก็ยกฝาขึ้น แล้วก็ใช้มือนี้กดสปริงตรงนี้ไว้เนี่ย แล้วก็อ้าขานี่ก็ดึงแค่นี้ออกมาเองครับ มันจะมีแกนเสียบอย่างนี้แล้ว ง่ายๆ แล้วก็เปลี่ยนตัวใหม่ใส่เลยทีนี้
เปลี่ยนตัวใหม่เลย
เปลี่ยนตัวใหม่ลงก็เอาให้มันตรงกับแกนนี้ก็เสียบเข้าไปเฉยๆครับ แค่นี้เอง เสียบเข้าไป แล้วเขี้ยวตัวนี้ก็จะล็อกอยู่ตรงนี้ แล้วก่อนจะใส่เราก็ทำเหมือนเดิมครับ กดลงมาให้มันตรงล็อกตรงนี้ก่อน แล้วก็หมุนมาทางขวาทีนี้เนี่ย มันก็จะตรงลงน็อตที่ยึดไว้พอดีเนี่ย มันก็จะล็อกไว้แล้วฮะ แค่นี้เองครับ ง่ายๆ